มีจริงหรอ แอร์ที่ใช้ได้ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้านในเครื่องเดียว จั่วหัวมาขนาดนี้มันก็ต้องมีละปะ
วันนี้แวะมากินชานมไข่มุกที่ดาคาซี่
แต่เอ๊ะ เห็นอะไรกันหรือเปล่าทุกคน นี่ไงแอร์ที่เราพูดถึง แอร์ตัวนี้เขามีชื่อว่า Air Gen 3
จาก Kuku DC Solar Air
หลังจากติดตั้งไปลูกค้า feedback กลับมาว่า ช่วยลดค่าไฟได้เยอะเลย
เพราะว่าเขาสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้านในเครื่องเดียวเขายังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Kuku DC Solar ที่สามารถรองรับทั้งระบบ
และ คือ ที่
iOS และ Android สามารถควบคุมการเปิดปิด ปรับลดเพิ่มอุณหภูมิ
มุมบนด้านซ้ายมือ
จะโชว์การทำงานของโซลาร์เซลล์
ส่วนทางด้านขวามือ
จะโชว์การทำงานของไฟบ้านส่วนตัวเลขที่เห็นอยู่ด้านล่างนั้น
บ้าน จะ
บอกพลังงานที่เราประหยัดการที่เราใช้โซลาร์เซลล์นั้นยังไม่พอ
จาก เท่า
เขายังสามารถดูการใช้งานย้อนหลังได้อีกนะสีเขียวคือการใช้โซลาร์เซลล์ส่วนสีส้มคือการใช้ไฟบ้านเห็นไหมน้อยมาก
แท่ง ส่วน เห็น สนใจลดค่าไฟ
อย่าลืมให้ KUKUAIR เป็นตัวช่วยอย่าลืมมาสั่งชานมไข่มุกด้วยนะ
แล้ว
น้องอร่อยมาก